สวัสดีค่ะ มาชวนทำสูตรเค้กง่ายๆกับแจ็คนะคะ กับช่อง Easy Food by chaya ค่ะ คลิปนี้แจ็คมาชวนทำบัตเตอร์เค้กช็อกโกแลตครัมเบิลค่ะ สูตรบัตเตอร์เค้กช็อกโกแลตเนื้อนุ่มฉ่ำเนย ด้านบนเป็นครัมเบิลกรุบกรอบ จะทำทานเองหรือว่าทำเป็นอาชีพเสริมเพื่อสร้างรายได้ ก็สามารถทำได้ค่ะ ปริมาณและอัตราส่วนผสมกดดูได้ตามที่ลูกศรชี้เลยนะคะ ก่อนจะไปดูวิธีทำ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ เริ่มจากขั้นตอนแรกเราจะมาทำครัมเบิลกันก่อนค่ะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำตาลทราย เนยสด แป้งอเนกประสงค์และเกลือค่ะ นำส่วนผสมทั้งสี่อย่างมารวมกันค่ะ ใส่แป้งอเนกประสงค์ลงไปตามด้วยน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือค่ะ จากนั้นคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน ถ้าใครจะใช้เป็นแป้งเค้กก็สามารถใช้ได้ค่ะ คลุกเคล้าจนเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่เนยลงไปค่ะ เนยที่ใช้ก็จะเป็นเนยที่มีความเย็น เป็นเนยนิ่มแต่ว่าไม่นิ่มจนแฉะนะคะ จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ หรือว่าถ้าใครมีเครื่องปั่นก็สามารถใช้เครื่องปั่นแทนได้ค่ะ จากนั้นนำไปพักไว้ในตู้เย็นก่อนค่ะ เสร็จแล้วไปเปิดเตาวอร์มไฟค่ะ วันนี้จะใช้ไฟที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา แจ็คก็จะวอร์มไฟไว้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาค่ะ ต่อไปมาเริ่มทำเนื้อบัตเตอร์เค้กค่ะ เปิด speed ความเร็วปานกลางค่อนไปทางสูง ตีเนยสดให้อ่อนนุ่มและกระจายตัวค่ะ จะใช้เป็นเนยสดจืดนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะใช้เป็นเนยเค็มก็ได้ค่ะ แล้วก็ให้ลดเกลือหรือว่าไม่ต้องใส่เกลือก็ได้ค่ะ พอเนยอ่อนนุ่มดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ จากนั้นเปิด speed ความเร็วปานกลางค่อนไปทางสูง หรือใครจะใช้ความเร็วสูงไปเลยก็ได้ค่ะ ตีเนยและน้ำตาลให้เข้ากันจนขึ้นฟู มีลักษณะเป็นสีขาวหรือสีครีมอ่อนประมาณนี้ค่ะ จะใช้เวลาอยู่ที่ สาม นาทีนะคะ จากนั้นก็ใช้ไม้พายปาดส่วนผสมค่ะ ต่อไปมาเตรียมไข่ค่ะ จะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สองนะคะ จำนวนสองฟอง ตอกไข่ใส่ถ้วยทีละหนึ่งฟองแล้วนำไปรวมกันค่ะจากนั้นใส่กลิ่นวานิลาคนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนำไข่ที่ได้ไปเทใส่ส่วนผสมที่ตีไว้ค่ะ โดยแบ่งใส่จำนวนสี่ครั้งค่ะ ตีด้วยความเร็วระดับปานกลางนะคะ แต่ละครั้งให้ห่างกันประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วิ หรือดูจนกระทั่งส่วนผสมของไข่และเนยเข้ากันดีค่ะ ตอนที่เราตอกไข่ใส่ถ้วยนะคะ แนะนำให้ตอกไข่ใส่ถ้วยทีละหนึ่งฟอง แล้วจึงนำไปรวมกันนะคะ เนื่องจากว่าถ้าหากว่าพบว่ามีไข่ใบไหนที่เสีย จะได้ไม่เสียไปทั้งหมดค่ะ หลังจากที่ใส่ไข่ไปจนหมดแล้วนะคะ เราก็จะตีให้เข้ากัน จากนั้นก็จะหยุดเครื่องแล้วก็ปาดค่ะ เสร็จแล้วให้เราตีส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยใช้ความเร็วระดับปานกลาง ตีให้เข้ากันเป็นเวลาหนึ่งนาทีค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราปาดส่วนผสมค่ะ ต่อไปเราจะไปเตรียมแป้งค่ะ ส่วนผสมก็จะมีแป้งเค้ก ผงโกโก้ นมผง และเบกกิ้งโซดาค่ะ เทส่วนผสมทั้งสี่อย่างรวมกันจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วนำแป้งไปร่อนรวมกันจำนวน หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ ในคลิปนี้จะไม่ได้ร่อนแป้งให้ดูนะคะ หลังจากร่อนแป้งเสร็จแล้วเราก็จะนำแป้งมาแบ่งใส่ส่วนผสมค่ะ เราจะแบ่งใส่แป้งสลับกับนม เราจะใส่แป้งสามครั้ง แล้วก็แบ่งใส่นมสองครั้งค่ะ ใส่แป้งลงไปครั้งที่หนึ่ง เราก็เปิดสปีดความเร็วต่ำ ตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นใส่นมสดลงไปค่ะ นมสด สี่สิบ กรัม ให้เราแบ่งใส่สองครั้งนะคะ ครั้งแรกใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ แล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วต่ำค่ะ จากนั้นหยุดเครื่องแล้วก็ปาดส่วนผสมค่ะ จากนั้นใส่แป้งลงไปครั้งที่สองค่ะ เราจะคนแป้งก่อนนะคะ เราจึงเปิดเครื่องตี เนื่องจากแป้งจะได้ไม่ฟุ้งกระจายค่ะ เปิดสปีดความเร็วต่ำเหมือนเดิมนะคะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นใส่นมสดที่เหลือลงไปค่ะ ตีส่วนผสมให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ปาดส่วนผสมค่ะ จากนั้นใส่แป้งที่เหลือลงไปทั้งหมดค่ะ ตีต่อด้วยความเร็วต่ำนะคะ ตีให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ จากนั้นให้เราปาดส่วนผสมค่ะ ในการปาดส่วนผสมก็ให้เราปาดด้านข้างแล้วก็ด้านล่างนะคะ ให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเปิดสปีดความเร็วต่ำ ตีส่วนผสมให้เข้ากันจนมีเนื้อเนียน ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีจนเป็นเนื้อเนียนแล้วเราก็จะนำไปใส่พิมพ์ค่ะ ส่วนผสมที่ได้จะประมาณนี้นะคะ ทาเนยหรือน้ำมันที่พิมพ์เค้กค่ะ จากนั้นวางกระดาษรองอบทับลงไป เทส่วนผสมลงไปในพิมพ์ได้ทั้งหมดค่ะ วันนี้ใช้เป็นพิมพ์วงรีขนาดหนึ่งปอนด์ค่ะ เกลี่ยส่วนผสมให้ทั่วพิมพ์ จากนั้นใช้ไม้สะอาดสะอาดคนลงไปในเนื้อเค้ก และเคาะพิมพ์เบาๆ สองสาม ครั้งเพื่อไล่อากาศค่ะ จากนั้นนำครัมเบิลที่เราทำแช่ตู้เย็นไว้นะคะ นำออกมาแล้วก็ผสมเข้ากับช็อกโกแลตชิพค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนำไปเทใส่บนเนื้อเค้กค่ะ เทให้ทั่วพิมพ์เค้กเลยนะคะ แต่ระวังอย่าใส่มากเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้เค้กล้นค่ะตอนที่เราอบ อบด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ ใช้ไฟบนล่างค่ะ จะวางไว้ชั้นล่างของเตาอบนะคะ ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า นาทีค่ะ หลังจากครบเวลาแล้วนะคะ จะก็จะนำเค้กออกมาแล้วก็เช็คสุกด้วยไม้สะอาดสะอาดจิ้มลงไป ถ้าไม่มีเศษเค้กแฉะติดมาก็คือสุกแล้วค่ะ เราจะพักเค้กไว้ให้เย็นนะคะ เราก็นำมากลับด้านค่ะ แจ็คพักไว้จนเขาอุ่นนะคะ ไม่ถึงกับเย็นสนิทค่ะ จากนั้นนำมากลับด้านค่ะ แล้วก็ดึงกระดาษรองอบออก เสร็จแล้วจะจะใช้พลาสติกแรปนะคะ พันเค้กไว้เพื่อรักษาความชุ่มชื้นของเค้กนะคะ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นอย่างน้อย ห้า ชั่วโมง หรือจะนำไปแช่ค้างคืนเลยก็ได้ค่ะ วันนี้จะแช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ พอแช่ไว้หนึ่งคืนเช้ามาเรามาดูเนื้อเค้กกันค่ะ เนื้อเค้กมีความหอมนะคะ เนื้อนุ่มค่ะ ด้านบนก็จะกรุบกรอบด้วยครัมเบิลนะคะ เนื้อเค้กช็อกโกแลตจะมีความเข้มข้นนะคะ แล้วก็หวานน้อยค่ะ จะได้ความกรุบกรอบจากครัมเบิลแล้วก็หวานเล็กน้อยจากครัมเบิลด้านบนนะคะ เค้กเนยสดช็อกโกแลตสูตรนี้หอมอร่อยถูกใจมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ